Atlas welcomes you to New Vision City. We hope you have a safe and pleasant stay.
โอ้ตายตายตาย เออ เออ แตกแน่นอน เชื่อผมสิ ผมต้องตาย หรือปังปริเยเต้แน่นอน ผมบอกเลยผมจะต้องปังปะบริเยโอ้ my god โอ้ my god ราตาด้วย จังหวะนี้ผมก็ต้องจู๊กไปก่อน เพราะของผมไม่มีจริงๆอ่ะ ขาดสนจริงๆอ่ะ ทำไงได้เกิดมาขัดสน หรือไม่ใช่เกิดมา ลงมาขัดสง ในสเปิร์กลูกซอง อ่ะ เอามาทำไมเนี่ย
First blood.
วันนี้ปิดปากไม่ได้
The revived flight will arrive in one minute. Careful, the poltergeist is active. Nice shot! Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Excellent!
โอ้โห คือกว่าจะรอด ตรงนี้ไม่ค่อยตึงครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนปืนกัน เราไม่ใช่ปืนนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
Airdrop incoming. The revived flight will arrive in one minute.
ไปครับผม
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
ไปครับผมกราบสวัสดีพี่ๆคนไหนครับวันนี้ครับผมไม่เป็นไรครับผมทำไมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจผมนะครับ
Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade.
แปลว่ามีคนเมืองเมื่อกี้
Be careful. Poltergeist is active. Airdrop incoming.
ว้าว เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยพี่น้อง ว้าว มิกกี้เมาส์จะตายแล้ว ไปครับผม โอ้ มิกกี้เมาส์เกือบตาย ไปครับผม
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
เอาเราต้องรีบไปครับ รวมไม่ได้ อยู่เยอะ เอ้ย อยู่นานไม่ได้ อันตรายโอกาสตายเราสูงมาก
Airdrop incoming. You've been duped. Airdrop has been delivered.
แจ็คเดอะริปเปอร์ด้วย โอ้โห อย่างตึงเลยครับลูกพี่ ระดับแจ็คเดอะริปเปอร์เลยนะเนี่ย
The revived flight will arrive in one minute.
มาเลยครับ พร้อมแตกแล้วครับ พร้อมแตกพร้อมแจกแล้วนะ
Chip terminal is almost ready.
จะหนีไม่ไหนจ้าพ่อหนุ่ม เสียงแบบ อื้อหือ น่ากลัว จะไปไหนจ้าพ่อหนุ่ม
The safe zone is collapsing.
หาทำ ไปครับผม ยังมีตี้ตึงอยู่นะ ยังแบบดูเหมือนไม่ซีเรียสไม่ได้นะ ต้องซีเรียสก่อนนะตอนนี้
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
แหมคนเก่ง ฆ่าทิ้งหมดเลย
Airdrop incoming. The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
จะไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม มานี่เร็ว พ่อหนุ่มน้อย ร้อยเปอร์ อาจจะเอ๋ตัวเอง จะไม่แน่ใจ จะไปไหนลัส จะไปหน่อยมาเล่นด้วยกันหน่อยสิเฮ้อเฮ้อเฮ้อละอ่ะเฮือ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 อ่ะบ้องไปกินไป
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
เบื่อแล้วใช่ไหมล่ะน้อยหน่า มากินน้อยหน่าหน่อยเร็ว ไปเอาไอ้ดอกกัน เราจะใช้ เอ็ม สิบหก นะครับ ปรังปรังปังปรี เฮ้ย เฮ้ย ฟรี ซี อาร์ น่าจะมาคนเดียว มีปืนอะไรนะ สวิตช์เบดอยู่ตรงนั้น นั่นไง ซี อาร์ มาหนึ่งสี่แน่เลยนะ
The revived flight will arrive in one minute.
ใจเย็นนะครับ ลูกพี่ ซี อาร์ มาเลยลูกพี่มา มาวัดกันเลยมา และเขาได้เปรียบกว่า
Chip terminal is almost ready.
ฉลาดเก่งมากคนนี้เอายาก นับถือครับ
The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
Airdrop has been delivered. The last revived flight will arrive in one minute.
Down to the last five teams.
สู้กับคนนี้นานมาก นับถือเลย นับถือ นับถือพี่ นับถือ เก่งมาก คือเอาลงยากมากกับพี่คนเนี้ย บอกเลยครับ เขาจนยอมลงมา ผมกดดันเขาจนเขายอมลงมาครับ ลองคิดดู คือพี่คนนี้เก่งมาก
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Get out of this smoke. The safe zone is collapsing. Only two teams left, getting close to victory.
โห สี่หนึ่ง จะไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย คนเมื่อกี้ก็เอาเรื่องแล้ว
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
เออ ชนะ อะเฮือ เฮือเฮือเฮือ